นี่มันรถพี่ชายฉันจะชดใช้ทำไม
อย่างพี่ชายแกเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อรถคันละหลัก2 ล้านเนี่ยนะ
นี่มันรถของเจ้านายผมนี่ แกเอามือสกปรกของแกเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้
ถ้าเอกเป็นเจ้าของอเวนิวนี่ แล้วก็เจ้าของรถคันนี้เนี่ยหนูยอมกินบัตรจอดรถเลยค่ะ
ผมกลัวว่าคุณจะไม่กินจริงละสิ
แม่คะเดี๋ยวเราไปเดินดูของฝั่งนู้นหน่อยไหมคะ
แม่ นั่นมันรถพี่เอกนี่คะ
ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ งั้นเรารอพี่เอกที่นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เอกก็คงเลิกงานแล้ว จะได้กลับพร้อมกันค่ะ
จ้ะจ้ะ เอาอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
อุ้ยดูสิดูพี่แกงานยุ่งสักขนาดนี้ รถเปื้อนไม่มีเวลาล้างรถเลย มิ้น ลูกมีกระดาษทิชชู่ไหม
มีค่ะแม่ นี่ค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะแม่ได้ของมาเพียบเลย
ไปแล้วกลับกันเถอะ
ค่ะ เอ๊ะแม่
อะไร
นั่นมันแม่แอนกับน้องมิ้นเนี่ยคะ
นั่นมันแม่แฟนเก่าของแกนี่
บังเอิญจังเลยค่ะไม่รู้เขามาทำอะไรกัน
แม่มีเรื่องสนุกให้แกทำแหละ
อะไรเหรอคะแม่
ตามแม่มา อ้าว นี่แม่เอกนี่
สุ
นี่พวกแกสองคนมาทำอะไรที่นี่เหรอ
มาเดินห้างก็ต้องมาช้อปปิ้งสิ คงไม่มาซักผ้าหรอกมั้ง
เอาอีนี่วอนฝ่ามือกูละ
ทำไมล่ะ ก็มาสิ
ไม่เอาลูกไม่เอา
อย่าไปตบเด็กมาเลยลูก พี่แอน เดี๋ยวนี้ตกอับ จนต้องมาล้างรถแล้วเหรอ
ล้างรถอะไรเหรอ อ๋อฉันเห็นรถมันเปื้อนน่ะฉันก็เลยเช็ดเช็ดหน่อย
ลูกชายพี่คงไม่ได้เรื่องสินะแม่แก่ขนาดนี้ยังต้องมาทำงานอีก
นี่แกสองคนรู้ไหมเนี่ยว่าเนี่ยรถอะไรนี่มันฟอร์ดเอเวอเรสต์เลยนะ จับรถเขามั่วๆเนี่ยรถเขาเป็นรอยขึ้นมามีปัญญาชดใช้เขาไหมเนี่ย
นี่มันรถพี่ชายฉันจะชดใช้ทำไม
รถพี่ชายแก อย่างพี่ชายแกเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อรถคันละหลัก2 ล้านเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้อะ
มิ้นไม่เอาลูก
เมื่อ3 ปีก่อนนะพี่ชายแกมาขอลูกสาวฉันแต่งงาน ฉันก็แค่เรียกสินสอดไป200,000พี่ชายแกยังไม่มีปัญญาเลยเดี๋ยวนี้ รถคันละเกือบ2 ล้านคงจะมีปัญญาสินะ
ใช่ค่ะแม่ อย่างเอกเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อรถนี่จนยังไงก็จนอย่างนั้นนั่นแหละค่ะแม่
3 ปีก่อนลูกพี่คงไม่มีคนเอาสินะดีนะที่ลูกสาวฉันไม่ไปจมปักอยู่กับลูกชายพี่ไม่อย่างนั้นชีวิตคงลำบาก
นี่คุณน้าจะดูถูกพี่ชายหนูมากเกินไปแล้วนะคะ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านสิคะ จะพูดออกมาทำไม
มินรู้ไหมลูก แฟนใหม่พี่จูอ่ะเขาเป็นผู้จัดการของอาวินิวที่นี่นะ จะไม่ให้น้าพูดถึงได้ยังไง กับเอกอ่ะมันคนระดับกันจริงๆ
แม่ดูมันสองคนสิคะจนเราว่าหน่อยก้มหน้าก้มตาไปเลยอ่ะ
จู
ค่ะแม่
โชว์รถแฟนแกสิ
ได้ค่ะ ไหนไหนแกสองคนก็ชอบเช็ดรถกันไม่ใช่หรอ ฝากเช็ดรถฉันหน่อยสิรถฉันเปื้อนพอดีอ่ะ ไปสิ ไปสิ
จู เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่มาก็ดีค่ะ พอดีว่าหนูบังเอิญเจอแม่แล้วก็น้องสาวแฟนเก่าอ่ะเขาสองคนเนี่ยมาทำลายทรัพย์สินของลูกค้าค่ะหนูกับแม่เนี่ยก็เลยเข้ามาเตือน
นี่มันรถของเจ้านายผมนี่ แกเอามือสกปรกของแกเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้ รปภ รปภ
นี่มันรถของลูกชายฉันจริงๆนะ
ถึงตอนนี้เนี่ยน้ายังหน้าได้อีกเหรอคะ ถ้าเอกเป็นเจ้าของอเวนิวนี่ แล้วก็เจ้าของรถคันนี้เนี่ยหนูยอมกินบัตรจอดรถเลยค่ะ
ผมกลัวว่าคุณจะไม่กินจริงละสิ
สวัสดีครับเจ้านาย
เจ้านาย
เจ้านาย
แม่ครับ แม่มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็แม่อยู่บ้านว่างๆน่ะไม่มีอะไรทำงานบ้านแม่บ้านก็ทำหมดแล้วแม่เบื่อแม่ก็เลยชวนมิ้นออกมาเดินอเวนิวเล่นน่ะ
อ๋อ ครับแม่ คุณจะกินบัตรจอดรถไม่ใช่เหรอ จะกินเลยไหมล่ะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้
คือฉัน
ลูกเอก ทำไมลูกเอกพูดกับจูเขางั้นล่ะลูก
ผมไม่ใช่ลูกของคุณน้า ตอนที่ผมไม่มีเงิน แม้แต่ชื่อผม คุณน้าก็ไม่อยากจะเรียก มาวันนี้เห็นผมมีทุกอย่างหน่อย มาเรียกผมว่าลูกงั้นเหรอครับ
เอก ที่แม่ทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพื่อหวังดีกับคุณนะถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณจะมีวันนี้ได้หรอ
ผมต้องขอบคุณไหม แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ตอนที่ผมไม่มีเงิน แม่มาขอรถ ขอบ้าน ขอสินสอดกับผมเป็นล้านๆ เพื่อที่จะกดดันให้ผมเลิกกับจู ขอโทษนะครับ วันนี้ผมมีทุกอย่างแล้ว นอกจาก มีจูอยู่ข้างๆ และผมก็ไม่ต้องการมันอีกครับ
เอก ที่แม่ทำไปทุกอย่างแม่หวังดีกับเอกนะ แม่มองแป๊บเดียวแม่ก็รู้ว่าเอกเนี่ยมีราศีจริงๆแม่เนี่ยตาถึงจริงๆ
เอก เราไม่เจอกันนานมากเลยอะจูคิดถึงเอกมากเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทานข้าวกันไหม
พี่เอกคิดดีๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้เคยทำร้ายพี่มาก่อน มีผู้หญิงเป็นสิบถ้ามาหาพี่พี่ยังไม่ตอบเลย
หายห่วงมิ้น พี่ไม่มีวันเก็บขยะที่พี่ทิ้งลงถังขยะไปแล้วไปครับแม่กลับบ้านกันครับ
เอก
ผู้จัดการเป่า ดูแลผู้หญิงของคุณด้วย
ขอโทษครับเจ้านาย
ไปครับแม่
ที่รัก เดี๋ยวไปทานอะไรกันดีอ่ะ
คุณยังมีหน้ามาเรียกผมว่าที่รักอีกเหรอ
ที่รัก คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิฉันก็แค่
เข้าใจผิดงั้นเหรอ คุณสองคนขอคืนดีผู้ชายต่อหน้าผม นี่พวกคุณยังเห็นหัวผมอยู่ไหม คุณสองคนนี่มันหน้าเงินจริงๆเลยนะเอากุญแจรถผมมา
ที่รัก
เอามา คุณสองคนเนี่ยไปกินแห้วเถอะ
เปล่า แม่ทำไงดีอะ
ไม่รู้